ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน หลายๆคนเนี่ยได้ดูการไลฟ์เปิดตัวของ S9 S9 Plus ไปที่เรียบร้อยแล้วนะ สเปคทุกคนรู้ไปหมดแล้ว เราจะไม่มาพูดเรื่องนั้นอีก สิ่งที่เราจะมาพูดวันนี้คือ เมื่อเราจับ S9 และ S9 Plus แล้วเรารู้สึกยังไง feature ต่างๆ ที่มันมีมาให้หลายคนว้าวในงานเปิดตัวพอเอามาใช้จริงแล้ว เราชอบหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นไม่เป็นการเสียเวลา เรามีทุกอย่างกองอยู่บนโต๊ะเรียบร้อยแล้ว มีทั้ง S9 S9 Plus และ S8 ด้วย เดี๋ยวมาเทียบกันก่อนว่าเจ้าตัวเครื่อง S9 กับ S8 เนี่ยมันมีความต่างกันยังไง ต้องบอกอย่างนี้ว่า 2 ตัวนี้เนี่ยขนาด sizing หน้าจอเท่ากันเลยที่ 5.8 ถ้าเกิดดูโดยรวมมีความคล้ายคลึงกันมาก ปุ่มเปิมต่างๆ คล้ายกันที่จะไม่คล้ายก็คือเรื่องของที่สแกนลายนิ้วมือนะคะ อันเดิมเนี่ยมันจะอยู่ข้างกล้อง ซึ่งหลายคนบอกว่าเวลาที่เราแบบจับไปอ่ะมันมีสิทธิ์ที่จะพลาดโดนเลนส์กล้อง แล้วมือเราก็จะมีความเหนียวเหนอะหนะจากการกินขนมนู่นนี่นั่น กล้องก็จะเลอะไปอีกนะคะ อันนี้เขาก็เลยปรับให้มาอยู่ข้างใต้เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือความต่างอย่างแรก ความต่างอย่างที่ 2 ที่เรารู้สึกคือหน้าจอ 5.8 เท่ากัน แต่ตัว S9 ทำออกมาได้เล็กกว่าคำว่าเล็กกว่าเนี่ยหมายถึงว่าสัดส่วนความยาวของตัวเครื่องเนี่ยมันเล็กกว่า ส่วนความกว้างเนี่ยไม่ได้ต่างนะ ความกว้างมาเท่าๆกันนะคะ แต่ว่าจะสั้นกว่านิดนึงนะคะ Overall เก่งถือว่าทำออกมาได้ดีนะ สัมผัสเนี่ยไม่ได้ต่างกันเยอะมาก ด้วยเรื่องของน้ำหนักเนี่ย S9 หนักกว่านิดนึงด้วยซ้ำ แต่ว่าเรื่องของ feeling ในการจับ ไม่รู้สิ ถ้าเป็นเก่งนะ ใน feeling เก่งนะ S8 เนี่ยมันจะมีความต่างของตัวปลายหน้าจอตรงนี้กับตัวกรอบที่เป็นโลหะ ในขณะที่ของ S9 เนี่ยจะค่อนข้างเนียนกันไปมากกว่านะคะ แล้วก็เรื่องของตัวด้านหน้าจะมีความต่างกันนิดนึง คือตัว S9 เนี่ยเหมือนเขาเคลือบฟิล์มมาอีกชั้นหนึ่งอะทำให้ตัวเซ็นเซอร์ต่างๆ ตรงเนี้ยมันดูเนียนเป็นส่วนหนึ่งของหน้าจอ ในขณะที่ถ้าเกิดว่าลองดูตัว S8 จะเห็นว่ามันแยกกันทำให้ตัวนี้รู้สึกเหมือนจอมันเนียนเป็นแผ่นเดียวกันไปมากกว่าเป็นจอกว้างๆไปเลยอะแต่พอมาเทียบระหว่างเจ้าตัว S9 กับ S9 Plus อันเนี้ย sizing ต่างกันแล้ว ตัวนี้มันจออยู่ที่ 5.8 ใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็น 6.2 ถามว่ามันพอดีมือไหม คือด้วยความที่มือเรา sizing มือเราแต่ละคนไม่เท่ากันนะเนาะ อย่างของเก่งอะเก่งว่ามันยังอยู่ในไซส์ที่เนี่ย เก่งยังเอื้อมได้สุดจอ ไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าถ้าเกิดใครที่มือเล็กอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันใหญ่ไปหรือเปล่า ก็อาจจะนิดนึงนะคะ แต่ว่าอื่นๆ ใด ๆ นั้นทำออกมาแทบจะเหมือนกันทั้งหมด ต่างกันด้านหลัง ตรงนี้ อันนี้เนี่ยเป็นกล้องเดี่ยว อันนี้เป็น 2 กล้อง แต่ว่า feature มาพร้อมกันมาเหมือนกัน ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกัน เดี๋ยวเราลองเล่นดูนะจ๊ะหมดประโยชน์แล้วอะเอานี้ออกไป มีคนบอกให้โยน เอาไป ล้อเล่น เฮ้ย จอดูดี จอเหมือนเดิมคือเป็น QHD Plus นะคะ เหมือนเดิมนะคะ หน้าจอก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วตั้งแต่รุ่นก่อนๆหน้านี้นะสำหรับเจ้าตัวนี้จุดเด่นเลยอยู่ที่เรื่องของกล้อง เดี๋ยวลองกล้องกันดีกว่า โอ้โห มีให้เลือกเยอะมากอะกล้องอันนี้ขนาดรูปภาพ สูงสุดคือเป็น 12 ล้านพิกเซลนะคะ อ๋อ ถ่าย RAW ได้ ถ่าย JPEG ได้ แล้วก็วิดีโอสูงสุดเป็น UHD 60 frame per sec มี HDR ตัวจับเวลาขนาดรูปภาพวิธีการถ่าย แตะหน้าจอแสดงฝ่ามือเพื่อให้ถ่ายยังได้อยู่นะคะ แล้วก็แตะที่เซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจ ก็ยังได้อยู่เหมือนกัน ถ่ายด้วยเสียงสิ ถ่ายด้วยเสียง Cheese Capture ก็ยังมานะคะ ด้านบนตรงนี้จะเป็น Everything Jingle Bell About Mode นะคะ จะมีโหมด Food Mode ซึ่ง Food Mode ของ Samsung เนี่ยเป็นอะไรที่เราประทับใจมาทุกรุ่น คือถ่ายอาหารอันไหนจะรู้สึกน่ากินเป็นพิเศษ ควรจะเอามาถ่ายตัวเอง <gasps> ขอโทษด้วย พาโนรามาก็มาค่ะ โหมด Pro โหมด Pro นี้ก็จะมีการปรับตั้งค่าได้นะคะ ค่า F อย่างที่บอกว่าเราสามารถเลือกปรับตั้งค่าได้นะคะ อันนี้ f 1.5 นะ แต่ก็คือสามารถปรับเนี่ย ปรับ manual ได้เลย อันนี้คือโหมดอัตโนมัตินะคะ Super Slow Motion นี้คือเป็นถ่ายวิดีโอ มันก็จะช้าลงไปได้อีกนะคะ แล้วก็มี emoji AR เอ้ย อันนี้น่าเล่น นี่น่าเล่น มี Hyperlapse Hyperlapse ก็คือถ่ายเร็วๆนะ ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้ Samsung รุ่นก่อนๆหน้านี้จะรู้สึกว่าตัว interface ของกล้องเนี่ยมีการเปลี่ยนไปเยอะเลย เมื่อก่อนเนี่ยเราต้องลากเมนูเพื่อที่จะไปเลือกใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันใช้การถ่ายด้านบน ใครที่ใช้ค่ายผลไม้ก็อาจจะรู้สึกคุ้นเคย มีความใกล้เคียงกันนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีการปรับได้ ก็คืออันเนี้ยให้แสดงแบบผลเต็มหน้าจอ หรืออันนี้ก็คือให้มีเมนูด้านล่าง setting จะอยู่ตรงนี้นะคะ รูปหยดน้ำอันนี้ก็คือความเบลอค่ะ จะเบลอจะไม่เบลอก็เลือกเอานะคะ เบลอมากเบลอน้อยก็แล้วแต่ ถ้าเกิดวันไหนนอนน้อยก็จะเบลอมาก เมื่อกี้เราอยู่กล้องหลัง ถ้าอยากได้กล้องหน้าสลับตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีนี่โหมด beauty เฮ้ย โหมด beauty คือดี โหมด beauty คือมี pre-setting มาให้ว่าเป็นพื้นฐานเป็นธรรมชาติ น่ารัก มีโหมดความน่ารัก มีโหมดความสดใหม่ มีโหมดชวนฝัน โหมดงดงาม อันนี้จะเป็น preset มาให้นะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ชอบ preset ของเขา เราสามารถกดเข้าไปอีกหนึ่ง step นะคะ ในการ setting เพื่อที่จะเลือกได้ว่าเราจะปรับสีผิวเป็นเบอร์ไหน เราจะ ปรับ contour โอ้แม่เจ้าเราไม่ต้องแต่งหน้ากันอีกต่อไป ริมฝีปากเลือกสีได้อะดีละดี โอเค แก้มแก้มแก้มเอาเลิก shade blush on ได้จ้ะอายแชโดว์ขนตาขนตา ปรับความเข้มของขนตาได้ แล้วก็จะเหมือนเป็นอายไลเนอร์เพิ่มให้ ขนตาที่ให้มางอนกว่าขนตาเราอีก งอนเบอร์ไหนคะ งอยากแน่นอน คิ้วค่ะ เฮ้ย ช่วยด้วยหยุดเล่นไม่ได้เลย อันนี้คือกล้องหน้ากล้องหน้า เอ้ยดีงามตามท้องเรื่อง ชอบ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 มาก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  อันนี้คือเซลฟี่ โฟกัสสำหรับเซลฟี่ก็คือทำให้ด้านหลังมันเบลอนะคะ หน้าชัดหลังเบลอเบลอ ก็แน่นอนอันนี้ก็เป็นการเบลอด้วยซอฟต์แวร์ ซึ่งอันนี้เราว่ามันยังเบลอไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะ เบลอเอาผมดิฉันออกไปด้วย แต่ overall ก็โอเคอยู่ แล้วก็อีโมจิสำหรับการเซลฟี่ สร้างมาอีโมจิเดี๋ยวนี้ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดกรุณาถอดแว่นและอย่าให้ผมปรกหน้า จากนั้นยิ้มแบบไม่เห็นฟันแล้วลองเลย ให้เลือกเพศ เลือกเป็นผู้ชายได้ไหมกำลังสร้างอีโมจิโหเฮ้ย เฮ้ ยดีดูดิโทนสีผิว ไม่ต้องเลือกให้เหมือนชีวิตจริงก็ได้ใช่ไหมเลือกให้ขาวได้ไหมได้ ปรับรูปหน้าได้ด้วย มันดูไม่เหมือนเราอะตาโตโตจริงๆหน้าฉันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมปรับสีผม ปรับสีผมได้ ผมสีดำ ปรับอะไรดีกะปรับทรงผมได้ คือมันจะสแกนแค่หน้าเราก่อน แล้วที่เหลือเนี่ยคือเป็นการเลือกได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีผิว ทรงผม สีผม จะเลือกให้ตรงหรือไม่ตรงกับชีวิตจริงก็ได้ บันทึกอีโมจิในแกลเลอรี่ ตกลง แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะได้แค่ส่วนหัวเท่านั้นที่เรา control ได้ เฮ้ย อันนี้น่ารัก เป็นหมาเหรอ ฮัลโหล สวัสดี นี่เราเอง และนี่คือการรีวิว Samsung Galaxy S9 ค่ะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก ตาดา คือถ้าเรายิ้ม มันก็จะเป็นหน้าตารูปยิ้ม แต่ถ้าเราโกรธ มันก็จะเปลี่ยนหน้าให้เรา แต่ถ้าเราร้องไห้ <laughs> มันไม่ดีเทการร้องไห้ของเรา มีกรอบให้นะคะ แล้วก็จะดูมีความฟุ้งฟิ้งมุงมิงกระดิ่งแมว อ๋อ มีเป็น text ด้วย สามารถใส่ได้ เป็นเหมือน watermark ได้นะคะ Have a nice day ก็จะมีอย่างนี้ขึ้นได้ด้วย ถ่ายภาพเซลฟี่จะมี 2 โหมดนะคะ คือจะเซลฟี่ธรรมดาก็จะเป็นมุมที่แคบกับเซลฟี่มุมกว้าง อันนี้ก็คือจะเป็นแบบสามารถแบบ flip ซ้าย flip ขวาขึ้นมาได้อีก1 step กล้องหน้าเนี่ย เรื่องความละเอียดอะไรไม่ได้ต่างจากเดิมนะคะ ต่างกันที่ลูกเล่นมากกว่า ทีนี้มาดูกล้องหลังกันบ้าง ในที่สุดเราก็มาถึงกล้องหลังกันสักทีกล้องหลังตัวนี้เนี่ยจุดเด่นอยู่ที่มันสามารถเลือกปรับค่า f ได้นะคะ ซึ่งค่า f เนี่ยมันจะมี 1.5 กับ 2.4 ถ้าเราใช้โหมด auto คือมันจะปรับให้เองตามแสง ถ้าแสงน้อยจะใช้ค่า f 1.5 เลย แต่ถ้าเกิดแสงสว่างปกติ มันก็จะเป็น f 2.4 เลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องยุ่งอะไร แต่ถ้าในโหมด manual สามารถเลือกปรับเองได้นะจ๊ะ ซึ่งเรื่องของภาพถ่ายเนี่ยทำมาได้ดีอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะมีเรื่องของตอนกลางคืนที่ภาพถ่ายจะออกมาลด noise ได้ดีกว่าเดิม เพราะว่าเขาใช้ซอฟต์แวร์ตัวใหม่ในการเข้ามาช่วย คือแทนที่จะถ่ายปกติใช่ไหมก็จะเป็นการถ่ายภาพ 12 ภาพมารวมกันนะคะ แล้วก็เอาไปใช้ในการลด noise อีกอันนึงก็คือวิดีโอ Super Slow Motion อันนี้เป็นอันที่จะทำให้เราถ่ายภาพได้ slow กว่าเดิม แล้วก็จะมีทั้งแบบ auto กับตั้งค่าเองได้ ในโหมดของ Super Slow Mo อันนี้ถ้าเกิดตั้งเป็นค่า auto จะง่ายมากค่ะ เราแค่กะว่าวัตถุที่เราต้องการเนี่ย มันจะเคลื่อนที่เข้าไปผ่านตรงไหน เอากรอบไปไว้ตรงนั้นวิธีการคือกดค้างที่กรอบแล้วเลื่อนจะซ้ายขวาหน้าหลังแล้วแต่นะคะ แล้วก็กดอัดค่ะ พอวัตถุนั้นผ่านเฟรมนั้นไปนะคะ มันก็จะเป็นการเล่น speed ปกติ นอกจากนี้สามารถ edit ได้ด้วยว่า เฮ้ย จะให้คลิปนั้นเนี่ยเล่นแบบไหน จะ reverse จะ loop หรือจะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือสามารถสร้างสรรค์แล้วก็ create ได้เพิ่มเติมด้วย โดยรวม overall ถือว่าน่ารักมากทีเดียว เดี๋ยวมาดูเรื่องของเสียงกันนะคะลำโพงอันนี้เขาบอกว่าโอ้ <laughs> เป็นลำโพงคู่นะคะที่ถูกปรับแต่งมาโดย AKG โหมดของหนัง อันนี้ยังเหมือนเดิมก็คือสามารถปรับเพื่อให้มันฟิตกับหน้าจอได้เหมือนเดิมนะคะ คือมันจะเป็นลำโพงสองด้านนะคะ เป็น dual speaker เสียงมันจะ surround มาก คือดีทั้งในเรื่องของความ surround แล้วก็ดีทั้งในเรื่องของตัวความดังนะคะ คุณภาพเสียงก็โอเคเลย ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายดูหนังฟังเพลงน่าจะฟินนะคะกับลำโพงของเจ้าตัวนี้ ช่องแจ็ค 3.5 ยังอยู่นะคะ ในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีแถมตัวหูฟัง AKG มาให้ด้วย ถือว่าเป็นหูฟังที่ดีมากรุ่นหนึ่งที่เคยได้รับการแถมมานะคะ ส่วนเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยก่อนหน้านี้ถ้าเกิดใครเคยใช้รุ่น S8 รุ่น Note มันก็จะมีเรื่องของ Iris Scanner หรือว่าการสแกนม่านตามาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะเพิ่มในเรื่องของการสแกนใบหน้าเข้ามา วิธีการคือเป็นการใช้ร่วมกัน เวลาสแกนปุ๊บมันจะเลือกให้เองว่าในสภาพแสงหรือว่าสภาพแวดล้อมไหนการสแกนแบบไหนจะเร็วที่สุด แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ในการจ่ายเงินหรืออะไรที่แบบมีเรื่องของความปลอดภัยขั้นสูงสุดเนี่ยนางก็จะใช้ 2 อันนี้ร่วมกันก็คือใช้ทั้งสแกนหน้าแล้วก็สแกนม่านตาและเนี่ยแหละค่ะคือ S9 แล้วก็ S9 Plus ที่เราลองเล่นกันนะ ใครสนใจรายละเอียดเรื่องราคานู่นนี่นั่นตามนี้เลย แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วกด subscribe ให้เราด้วยรวมถึงอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ